สวัสดีจ้า กะเสดสาด วันนี้นะครับจะพามาเพาะเมล็ดอินทผลัมแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่อินทผลัมที่ ไปเก็บมานะครับ จากร้านที่เขา ขายอยู่ข้างทางนะครับ เป็นอินทผลัมที่เขาทำหล่นหรือว่าเขาทิ้งนะครับ นี่ดูลูกสีเหลืองๆ เป็นร้านผลไม้ขาจรนะครับ ที่พอเขาขาย นะครับ เสร็จเขาก็จะเก็บร้านไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีนะครับ พวก เมล็ดหรือผลที่เขาทำหล่นเอาไว้นะครับ ก็นี่นะครับ เราก็ไปเก็บมานี่ครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าพอแกะเข้าไปแล้วนี่นะครับ จะมีเม็ดอินทผลัมอยู่ข้างใน นะครับ นี่ พอได้เมล็ดแล้วนะครับ เราก็จะเอาไป ล้างน้ำนะครับ เอาเมือกแล้วก็เป็นเนื้อ ข้างในนะครับ ที่ติดอยู่เนี่ยไปล้างออกนะครับ ก่อนที่จะนำไปเพาะอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราใส่น้ำเสร็จแล้วเราก็ ล้างเลยครับ ล้างล้างล้างให้สะอาดนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่ผมเพิ่งจะเอาเม็ดอินทผลัมเนี่ยมา ทำการเพาะนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันมีเมล็ดเนี่ย มันก็น่าจะเพาะได้นะครับ ก็เลยไปเห็นว่าช่วงนี้ อินทผลัมกำลังออกผลผลิตมานะครับ ก็เลยคิดว่าจะลองดูนะครับ ส่วนจะเกิดหรือไม่เกิดนั้นก็เดี๋ยวเรา คอยตามกันดูต่อไปครับ ครับ พอเราทำการล้างเสร็จแล้วก็เราเอา ทีนี้ก็เอามาใส่ ดินนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ส่วนดินที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมใส่ไว้ใน คูถังเก่านะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็เอามาทำเป็นกระบะนะครับสำหรับเพาะ นะครับ ก็ง่ายๆครับ หาของใกล้ตัวนะครับ ไม่ต้องใช้งบอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่อยากจะเพาะนะครับ หรือกำลังคิดอยากจะหาอะไรนะครับทำในช่วงว่างๆนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็หย่อนเมล็ดลงไปเลยครับหย่อนลงไปเลย มีเท่าไหร่ก็ทิ้ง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 ลงไปครับ ก็กะดูระยะหน่อยนะครับ ก็ถ้ามัน ติดกันมากก็ ขยับขยับมันออกนะครับ ให้มันมี ช่องว่างหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดที่ผมเก็บนะครับ ใช้เวลาเก็บคือ2วันนะครับ2วันก็คือ ตอนเช้าตรู่ครับ ก็ขับรถไปดูตรงที่นะครับ ร้านผลไม้ขาจรเขาขายนะครับ ก็จะมีนะครับเมล็ดที่เขาทิ้งไว้นะครับ ก็เก็บมานี่ก็รวบรวมเป็น2วันนะครับ ได้2วัน ทีนี้พอได้แล้วเราก็กดนะครับ กดกดกดลงไปกับดินหน่อยนะครับ ให้มันอยู่แน่นๆนะครับ ทีนี้ก็โรยดินครับ โรยดินนะครับ ถมบางๆไปอีกนิดหน่อยนะครับ ถมบางๆพอบางๆนะครับ จะได้ให้เขาแบบ เมล็ดอยู่แน่นๆนะครับ จะได้เวลารดน้ำไปจะได้ไม่กระเด็นกระดอนนะครับ ทีนี้เราก็กดลงไปอีกสักเล็กหน่อย นะครับ เนี่ยนะครับกบลงไป บางๆนะครับ ไม่ต้องหนาบางๆ ก็แล้วแต่นะครับ วิธีไม่ได้ตายตัวอะไรนะครับสำหรับการเพาะบางคนเขาก็เอาไปใส่ ทิชชู่นะครับพรมน้ำแล้วก็เก็บทิ้งไว้นะครับ เหมือนเมล็ดถั่วงอกนะครับทำแบบนั้น นะครับทีนี้ก็เอานะครับน้ำพรมลงไปเลย น้ำพรมลงไปอีกรอบหนึ่งพรมพรมพรมแล้วก็ นะครับ ขยับนะครับ กดไปดูนะครับ ว่าความเหมาะสมว่ามัน ชิดกันเกินไปก็ขยับขยับหน่อยครับ โอเค นะครับ กดลงไปอีก นะครับ ก็ไม่ต้องแน่นมากครับ พอประมาณครับ ก็ยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่าถ้าเขางอกออกมาจะเป็นยังไงนะครับ จะมี รากออกมายังไงนะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ตื่นเต้นเหมือนกันสำหรับการเพาะครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้ สำหรับการเพาะก็ เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาตามกันดูต่อนะครับ ว่าเขาจะงอกมาเมื่อไหร่นะครับผม สวัสดีครับ